สวัสดีค่ะเชฟเน็ตนวราเปลี่ยนบุญเลิศจากแสงแดด Cooking Studio นะคะวันนี้เน็ตมีเมนูเพื่อสุขภาพมาแนะนำกันค่ะเป็นเมนูปลานิลคั่วสมุนไพรค่ะ ส่วนผสมวันนี้ประกอบด้วยปลานิลนะคะพริกไทยเกลือป่นน้ำตาล น้ำมันพืชหอมแดงซอยใบมะกรูดซอยนะคะหรือว่าใบมะกรูดฉีกก็ได้นะคะแล้วก็กระเทียมจีนซอยพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะเคล็ดลับของเมนูวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่รับประทานปลานิลชอบปลาเนื้ออื่นอย่างเช่นปลาเนื้อขาวเป็นปลากระพงปลาเก๋าหรือว่าเป็นปลาช่อนก็ได้นะคะ นำมาลอกหนังออกแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าชิ้นประมาณ2นิ้วนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเคล็ดลับการใช้สมุนไพรชนิดต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตะไคร้นะคะเราก็ล้างตะไคร้ให้สะอาดนะคะซอยเฉพาะตรงโคนหรือว่าส่วนที่มีสีม่วงๆนะคะจะช่วยให้ อาหารจานนี้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การเลือกพริกชี้ฟ้าแห้งแดงนะคะก็แนะนำให้เลือก พริกแห้งที่ยังมีสีแดงอยู่นะคะพยายามอย่าเลือกสีคล้ำเพราะว่าอันนั้นเป็นพริกชี้ฟ้าที่เก่าแล้วนะคะ แล้วก็การทำเมนูนี้นะคะง่ายๆก็คือเราจะหมักเนื้อปลาก่อนด้วยน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือ เคล้าให้เข้ากันค่ะ เมนูจานนี้นะคะสมุนไพรเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาทุกชนิดได้เลยนะคะถ้าใครชอบสมุนไพรเนี่ยอาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะเพราะว่าตะไคร้หรือว่าหอมแดงเนี่ยสามารถรับประทานได้เลยยิ่งเรานำลงไปผัดในเครื่อง ActiFry นะคะจะช่วยให้สมุนไพรของเราเนี่ยกรอบยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เราจะพักเนื้อปลาของเราไว้ประมาณ10นาทีนะคะ หลังจากผ่านไป10นาทีแล้วนะคะเราจะนำปลาของเราลงไปผัดในเครื่อง ActiFry ค่ะ พยายามเกลี่ยเนื้อปลาให้ทั่วนะคะ แล้วก็ ราดด้วยน้ำมันพืชประมาณ1ช้อนค่ะ ตั้งเวลา20นาทีค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเมื่อปลาของเราสุกแล้วเราก็ใส่สมุนไพรของเราลงไปนะคะประกอบด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นะคะก็คือจะช่วยรักษาอาการหวัดนะคะแล้วก็ทำให้ลดอาการอ่อนเพลียนะคะ ส่วนหอมแดงเนี่ยก็คือจะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ ความดันนะคะ เหมาะสำหรับคนเป็นโรคหัวใจค่ะแล้วก็กระเทียมจีนนะคะซอย เสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลาเป็นการคั่วสมุนไพรต่ออีกประมาณ5นาทีค่ะ ค่ะแล้วปลานิลคั่วสมุนไพรของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะเราใส่ส่วนผสม2อย่างสุดท้ายก็คือพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ พริกชี้ฟ้าเราล้างให้สะอาดนะคะแล้วเราก็ตัดเป็นท่อนทั้งเม็ดได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใครจะใส่ใบมะกรูดซอยก็ได้นะคะจะทำให้กลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งเวลาเพิ่มอีก2นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลานิลคั่วสมุนไพรของเราทีนี้เราก็มาจัดใส่จานกันนะคะ สังเกตว่าสมุนไพรของเรากรอบเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะปลานิลคั่วสมุนไพรของเราค่ะก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบสมุนไพรมากน้อยนะคะใส่ได้ตามความชอบอาจจะเปลี่ยนเพิ่มเป็นเพิ่มขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าปริมาณสมุนไพรที่ใช้นะคะก็ยิ่งใช้เยอะก็ทำให้เราต้องคั่วในเครื่องนานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาในการทำอาหารจานนี้ก็คือแล้วแต่ปริมาณสมุนไพรที่เราใส่ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะอยากจะให้ลองกลับไปทำเมนูนี้ดูนะคะว่าดีต่อสุขภาพอย่างไรแล้วก็ถ้าใครสนใจเมนูอื่นเพิ่มเติมติดตามเมนูอาหารเพิ่มเติมอื่นๆได้ที่ www.facebook.com/ThaiCookingActiFry ค่ะสำหรับเมนูครั้งหน้าจะเป็นของคาวหรือของหวานอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันค่ะขอบคุณค่ะ